สบายดีจ้าพี่น้อง
สบายดีจ้ะป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้แม่น้อยสิเฮ็ดพะอย่าง
ผัดผักบุ้งทอดลูกชิ้น
ตำบักหุ่งทอดลูกชิ้นพี่น้องน้องนัดจ้า
น้องนัด หั่นผักสลัด
หั่นหั่นเรียบร้อยลูกชิ้นจ้ะ
หั่นกะหล่ำใส่ท้องไว้เอาล่างทายใหม่เปลี่ยนหน้าใหม่ท้องก็ไป ฮดใส่ ใส่ดอกไม้ดอกไม้ นี่ฮดใส่ดอกไม้กกดอกไม้ เอ้ามันคือมืดเหรอ
สวัสดีมื้อ
มันมืดเนาะ
ฮ้อนหลายพี่น้องเอ้ย
เรื่องมันมืด หั่นเอา มีดบ่เข้าบ่นางเจ้าก็เออหั่นแหละ
เขามีดบ่คือตัวเก่าเนาะ
เอาออกอันอันดำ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 มันค่ะ อืม อืมนั่นล่ะ ซอยคันเฮ็ดกับข้าวได้พี่น้องได้หิวข้าวเลย งอมได้นี่ครับไปซื้อ
ทำงานหุงข้าวเรียบร้อยแล้วเนาะ
หมากโมมาตะกี้นี่ฮะไว้กินข้างทางที่น้องนัดนะ มาแล้วตัดว่าหิวข้าวต่อมัน
นี่เด้อแกะอันทีอันนั้น
ปาดอีกปาดอีกมันใหญ่โพดมัน
แกะโบดบ่
ปาดอีกนี่ก็ปาดครึ่งหนึ่งเลยเออนั่นนั่นแหละลูก นั่นละอ่าเอาเนี่ย
ตอนนี้เมียนใส่ตู้เย็นเนาะ
แม่แม่แกะออกเร็วๆ
เออเอาของตัว
แกะออกโลด
บอกแกก็ได้มันเดี๋ยว
แกะเอาตัวที่มันอันนั้นออกนะ
ล่างแซ่น้ำไว้ ตัวได้ขี้ไล่นะพานออก ผักหอมรวมพร้อมเด้อล่างเด้อผักหอมรวม
เด็กตัวที่ได้
น้องนัดก็สิมาข้างกระทะทอดลูกชิ้นเด้อพี่น้องเด้อ
ที่ทอดลูกชิ้นเลยพี่น้อง
ให้มันห่อนก่อนจะเอาลงแล้วลูก
มันยังสิเอา ลงเลยพี่น้อง
เฮ็ดเขาจะ เย็นไว้
ลงเลยจ้าเบิดเลยเด้อพี่น้อง
อ๋อกับตุ้ยพยานนี่
เรียบร้อย
ท้อนท้อนเอาไปได้นี่ เอานี่นี่อันนึงนะท้อนนะ ท้อนในนั้นมัน
ลูกชิ้นเฮากะหม้อสิสุกเด้อพี่น้อง
ได้ เออ
บัดนี้เฮาก็สิมาตำบักหุ่งถ่าเด้อจ้า
อยาก
ซอยกันเออ
แม่น้อยก็สิเริ่มตำเลยเด้อพี่น้อง
อะไร
เด็กๆเพิ่นก็เฮ็ดอัน
ซอยมือ
ซอยมือ
ได้พี่น้องให้เขารู้จักความน่ะพี่น้องจ้ะ ท้อนสบายดีไหมลูก
ซอยมือแม่น้อย
เป็นยังป่านะอา
ท้องห้องให้เกลือเลย
ทางท้องสบายดีแล้วบ่
ขอบตาเจ็บๆเนาะท้องเนาะ
สบายดีจ้ะป้าลุง
เป็นหยังเออเจ็บขอบตาฮ้อนเนาะ
ฮ้อนเนาะ มันแบบมันมันแสบเนาะท้องเนาะ
ดู
แสบบ่
แสบๆตา
ค่อยก็แสบได้
น้องนัดแต่ธรรมดาน้องนัดเลย
คนแน่นอนคนลูกศิษย์แน่
มะเขือเทศลง
หุงข้าวเจ้าเดี๋ยวเห็ดสุกินล้างมือ
สุกแล้วข้าวเจ้า
หอมแล้วพระเจ้า
ล้างยังเลย หอมแล้ว
สุกแล้ว
เอาพาพากันกินข้าวกันหน่อยค่อยค่อย
เออ
น้องทองเพิ่นก็
ค่อย
อันน่ะพริกลูกชิ้น
อย่าเข้าใกล้มันหลายเด้อ มันร้อนคือ
มันปีนได้มันปีนได้
<laughs> โอ้ย คนพริกลูกชิ้นนี่เนาะ
แล้วเลยเด้อจ้าพี่น้อง ส้มตำมีผักกินกับทอด ทอดลูกชิ้นเด้อจ้าพี่น้องเด้อเฮาก็สิไปกินกับข้าวเจ้าหุงข้าวเจ้าฮ้อนๆพี่น้องเอ้ย มาเด้อจ้ามากินข้าวนำกันเด้อ
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ไปดี
มา
สวัสดีลุงป้านาอา
อีกรอบจ้า
มามากินข้าว
กินกินกิน
กินตำบักหุ่งกับลูกชิ้นทอดพี่น้องเอ้ย
กินข้าวพี่น้องเอ้ย
ตำบักหุ่ง ลูกชิ้นเออ หยิบเอาเด้อเด็กๆเด้อ นี่อาหาร แก้ฮ้อนหรือว่าสิฮ้อนตื่นเนาะ
อืม
ข้าวเจ้าพี่น้องเอ้ย
ต้มเอา ตักเอาเออ เอาไป ราดข้าวรส นะจุ กดโบเนาะ
โอ้โห
แซ่บอันนี้
มาทำ
พระเจ้าเหรอ เอาน้ำ
อืมเอามา งามพวกนี้
ทอดลูกชิ้นพี่น้องเอ้ย
แซ่บหน้าเนาะ
มาแล้วไปทำแล้วกินน้ำกันด้วยพี่น้อง
สบายดีแต่ป้าลุง
กินกิน หน้าก็จนแดงหมดซองกัน แถวขอบจบขอบตาเขากัน โฟลมันฮอตนะ
เพื่อนมันน้อยหลายก็หมู่ ของน้อยเดียว
ปล่อยพอ
มันนัดยังหลายกับมันน้อย ฟวน
อะไรกันเนาะ
ฟวนก็หลาย
มาเห็นเลยน้ำทอง
อืม
ลึกว่าอากาศร้อนพี่น้องเอ้ย
เอาเลย
กินเด้อพอนเด้ออืมตัวพวกเจ้าได้กัน หนังสั่งข้าวผัดมาพวกเจ้าฮะ
เฮ้ย
เอาไปเลย
ไม่เที่ยวเฮ็ดอะไรกิน ว่ากับเพิ่ง มาโดนเติบมาตั้งแต่
อืม
ชั่วโมงปลายสองชั่วโมง หลวงพ่อกินข้าวแล้วก็พากันมา ไม่เที่ยวเลยไม่เที่ยวเมียสั่งเป็ดไก่ ตักข้าวผัดให้ไปกินข้าวผัดกุ้ง เราบ่ได้รายเงินเลยครับหมอ
โอ้ เราให้ อ๋อกินละ
เออบ่ได้กิน
แซ่บเลย
ลุงเพชรจะไปใช้ต่อก่อนเอาเห็นขี่รถกาย
ไป
ก้อน
พาเมียไป เบิ่งหมอหายพุทธหายมือยัง พาพา พาไปหาดูหมอดูหมอ บ่อยากไปปานใดว่าพาไปหาวงพ่ออยากไปอยู่ว่า
อืมอืม
แล้วก็แกใช่บ่
บอกเขาเห็น กำลังขี่ขึ้นมา
ธนาคาร น่าตั้งทักอะไรวะ
ไม่ว่าทันใจ
โอ้ไกลๆแฮะ
มาหาหมอ หมอส่งเจ้าส่งยังไง ทีมงาน
อืมเหรอ
พาเมียไป
หลดหลดเลยแหละ
อืม ส่งกลับไปเขาว่า มีแต่คนว่า การดังๆจะเดินพรว่ะ
ห่อนอยู่ตายเนาะ
พรอ่ะ
แดดห้อง
หนักอะไรมันทอดแล้วแบบมันเลย
อืม เหลือยอดเลย
แล้วนี่มันน่ะแดง
อืม
แดงหมดเลย
อืม
มันฮ้อนพอนะ ก็สิเป็นลมแล้วค่อยอ่ะ
นี่เหลือ
เขาเขาห้อง
เต็มเลย เกินหน่อยเดียว
มันตำหู ก็ฮ้อน
เจ้าเพื่อนนี่กันนะ อ้าวมันห้อยหมูเดียว เออ ยืดมายืดมาตกตกมันตกมา
อืมเก็บมาเก็บเครื่องนุ่งไว้จะหน่อย
อืม
มาแค่คนเนี่ยหนุ่งเนาะ อืม
มันอื่นนี่แหละมาเออตัวแรงเบิ่งเลย
นี่นะตอนล่าง
ตัวแรง
แรงแล้วมันสิมาเนาะ มันตกแน่
ตัวแรงคือการอื่นและหาการอื่นและ
บอกว่า น้ำนี่คือบอกว่า
อ๋อ
อืมมาตก
บอกขอเราไปก่อนเนี่ย
บอกมาแล้วมันออกมา
อืม
ออกว่า
ขอเพิ่มเขาอีก
บอกออก มันจะเฮ็ดอะไรออก
ทองกับแม่น้อยฮ้อนแห้งเนาะ ถ้ากันเหือเนาะตลาดงงทองมา
ไปตลาดก็ฮ้อนฮ้อน
ตลาดกระฮ้อนมันก็ฮ้อน
ยามหอนเนาะเนี่ย
โอ้ไปใจกระห้อนแน่นอนยามฮ้อน
โคตรได้ฮ้อนอะไรได้
ใครแต่สาวอุ่นเนาะ
ฮ้อนได้ฮ้อนดี
อืม
เขาโง่มันเขามีแอร์
อืม อืม
อืม
น้อย เงื่อนน้อยน้อย
อืมสบาย
อืม
จังไป
เลือกมาน้อย
มากินแล้ว
กินข้าวแซ่บๆน้ำกันเด้อจ้าพี่น้อง
วันคนตั้งงานคนละ
ว่า เออตำหุงข้าวเจ้าเขากัน
ข้าวกับข้าวเจ้าเนาะ
อืม
แซ่บ อืมอืมมาทอดอืมแซ่บบ่
เอาเอา โอ้กินเนาะ
เอา
แบบต้อง
อืม
แซ่บบ่ทอง
แทบ
แน่ เพิ่งเราบ่ได้กินแซ่บ
เฮ้ยฮ้อน
อดเอาอดเอา
ทั้งว่าฮ้อนทั้งแซ่บ
ตั้งหอนตั้งแซ่บ
<laughs>
หอนก็หอนแซ่บก็แซ่บเลย
ได้เลยแหละ อ่อนแน่แซ่บนะแซ่บแน่เนาะทองเนาะ
อืม
คนก็ว่าอยู่ข้างห้องข้างแซ่บ เจ้ากับตำหุงเลย
อืม
เข้ากันนะฮะ อืมเอาอยู่บอกเขา
พอละ
อืม
อ่า
อืม
อะไรก็ย่อยย่อย
แล้วลองแล้วเดี๋ยวกันดูส่ง
ตำบักหุ่ง
เอามาให้จักบวงมั้ย
แน่ อร่อยมาก ว่ามันแซ่บเนาะ
เอาบ่พอ
มันหลายอยู่
น้ำพอ
มาเลยมาเลย
ผักกันนี้นะเข้าเข่ากระหล่ำ ผู้สมัยของเจ้าผักกระหล่ำ
เออ เรือจุดหน่อยได้สักอย่าง
ทอดสดเลย
มันหนังมันหอมมันหอมเย็นมันอะไร
เนี่ยเอากันเนาะ
อืมมันได้มันเย็น
พุ่นดิ เดินพุ่นดิ อันนี้มันนั่ง <laughs> มันรับอยู่ข้าง
คนละพูนคนละพูน
อืม
อ่ะนี่เราปู
อาย
ไม่น้อยเหรอ
อายเพิ่นเขาหอกเขาแห้งนะพุ่นพูดจริงๆเลยมันเป็นเพื่อนด้วยเลย
เย็นแล้วเย็นแล้วลมมา
อืม แห้งหน่อยก็ต้องอย่างนี้ผิววัดวัดบอก
อืม
ว่า
อืม ตำบักหุ่งขายดีเลยมื้อนี้
หมดแล้ว
หมดแล้วตำบักหุ่งนี่นะ
ขายกับปาก
ให้กระซื้อกิน
ขายชื่อกินเอง อ่ะมาหุ้งน้อยแล้วกินแซ่บ จุดอ่ะ สองห้าเลย
เป็นแม่ กระหล่ำ สร้างมาแซ่บกระดอก
ทั้งว่าแซ่บทั้งหอด
อืมเดี๋ยวลมมาเลย
เออแค่นี้แหละ ผัดมาแห้ง
เรียบร้อยมาจานมาสวย
สวยหมดจานอืม
ๆลูกชิ้นเขาบอก
ญาติกันพี่น้องเอ้ย แซ่บหลาย
เอ้ย
อืม
โอ้
บ่เผ็ดบ่ อืม
มันก็จะดีเลย
บ่
ลูกชิ้นเนื้อป่ะเนี่ย
อืม
ลูกชิ้นเนื้อ
ไปแล้วอยู่
ลูกชิ้นเนื้อก็ก็จะซื้อมากกว่า
กินเนื้อ
ก็เป็นบัตรถอนก็จะเป็นอย่างนั้น
ทอดมันบ่น้
มันก็จะมีแต่แป้ง
ลูกชิ้นข้าวก็มี
ำฮะ
ไม่น้อยว่าจะมันแซ่บ
กันลวกนะ ลวกแล้วก็ตำจานโอ้ขับไปเย็นเลย
ว้าย
เรียบร้อยแล้ว โอ้เขาจะแบบ
เย็นเย็น
ไว้แล้วเราเพียงว่า
เบิด
น้ำร้อน
คลิปเลย
อืมของคลิปอ่ะ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บบ่ทอง
ครับ
อืม
เจ็บครับ
อืม
น้อยน้อย น้อย น้อยน้อยบางเพราะอะไรฉัน
อืมคือแบบ
น้ำบน
ตัวนาคู่เถื่อไม่จะเหลือเนาะ
จะ
เฮ็ดน้อยนึงบัดนี้
น้ำเรือพี่น้อง
ป้าตัว ยอมแล้ว
น้อยจริงจังนะ
เออ เอาละ
ลาพี่ลาน้องครับผม
ลาท่านนัดลูกนอนไร
ลาไปก่อนนะจ้า ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องแม่น้อย แฟมมีลี้ด้วยนะพี่น้อง
บ๊ายบาย
ขอบใจหลายพี่น้องที่เบิ่งจบคลิป ฝากส่องพวันทีเจียดด้วยพี่น้องนะ
บ๊ายบายพี่น้อง
บ๊ายบายคลิปหน้าเจอกัน